สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ว่างๆนะช่วงบ่ายผมเลยทำคลิป ชวนดูกราฟหุ้นนำตลาดครับต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ กราฟหุ้นนี่เป็นกราฟเซ็ตนะครับบ้านเราก็ฟื้นตัวดีนะครับ ปลายปีเนี่ยนะเดือนธันวาเนี่ย พุ่งเขียวเลยครับขึ้นมาแล้วก็ เอ๊ะ คล้ายๆว่าจะเบรกเอา ลักษณะของอะไรเนี่ย double bottom นะครับก็ แต่ยืนไม่อยู่นะเออแต่ก็จัดว่า ทำฐานราคาน่าสนใจโดยเฉพาะมันมี ความต้องการอยากจะขึ้นนะครับอยากจะขึ้นไปนะ ว่างๆผมก็เปิดดูกราฟแล้วก็มีหลายตัวน่าสนใจนะเป็นหุ้นนำตลาดมีมีตัวนี้ที่ผมอยากให้ดูเนี่ยตัวนี้ครับ อี เอ ครับ อี เอ นี่ เป็นขาขึ้นมาเนาะแล้วก็จากนั้นก็มีการพักตัวครับแล้วก็ฟื้นกลับใหม่ได้ครับและจากนั้นก็ พักตัวเนี่ยครับ คล้ายอะไรนะครับ cup with handle นะครับเออนี่น่าสนใจนะครับ ก็ให้ดูเป็นตัวเป็นเป็นเหมือนกับข้อมูลเฉยๆนะท่านจะซื้อต้องไปคำนวณต้องไประบุจุดซื้อจุดขายเองนะ อันนี้เป็น ที โอ เอ ก็ทรงคล้ายกันครับทรงคล้ายกันนะคือขึ้นมาแล้วก็มีการพักตัวครับ คล้ายๆ cup with handle เหมือนกันนะครับแต่ว่า อี เอ เมื่อกี้สวยกว่าเนาะ ที โอ เอ นี่มันยังยังไม่ใช่ขาขึ้นใช่ไหม ถ้าคุณดู อี เอ เนี่ยนะ อี เอ เนี่ย อีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ยมันเป็นขาขึ้นไปเนี่ยมันก็เออดูดูมีโมเมนตัมนะครับเอ๊ะมาดูหุ้นกลุ่ม หุ้นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่ม โรงไฟฟ้าเป็นยังไงบ้าง บี กริมเนาะ บี กริมเป็นไง บี กริม บี กริมนะฮะ อืมก็ไม่สวยสู้ A ไม่ได้เนาะแต่ว่าก็ลักษณะของ การฟื้นจาก double bottom ได้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นต้นเทรนก็ได้นะอ่าคล้ายๆถ้าถ้าดูมองง่ายดีนะครับ อะไรอีกหุ้นเก้าเหรอหุ้นเก้าที่มีเงินเยอะแล้วก็ไปลงทุนอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ที่ไม่ใช่ จุดแข็งตัวเองนะฮะเป็นไงอ้าวไม่เลวนะครับไม่เลว <laughs> ก็ยังคงเป็นขาขึ้นได้ดีนะเออเส้นนี้เป็นเส้นสามสิบวีคนะฮะ ก็เก้าก็เป็นหุ้นนำตลาด ของฝั่งอของฝั่งพลังงานนะครับโรงไฟฟ้าอุ้ยขึ้นมาจากไหนเนี่ย ขึ้นมาจากแปดบาทนะแตกพาใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้าบาทแล้วครับโอ้ถ้าซื้อแล้วถือนี่ก็รวยเนาะ อ่า อะไรอีก เก้า อี เอ บี กริมก็เท่านี้เนาะหุ้นที่เป็นพลังงานเนาะ ผมเช็คหุ้นที่มันห้าสอง week high ตัวไหนบ้างเอ่ย ห้าสอง week high นี่จะมีตัวเดลต้าครับโอ้เดลต้ายังคงวิ่งอยู่เนี่ยเดลต้า โอ้เดลต้ากราฟ week ครับ นี่ทำเป็น double bottom นะครับ ข้ามได้นะโอ้ ถ้าวัดเป้านี่ โอ้โหฮะ <laughs> เท่าไหร่เนี่ย วัดเป้านะเจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์ลบกับ สองหกแปดนะ ตีกลมนะเจ็ดเก้าศูนย์ลบสองเก้าศูนย์ ห้าร้อยบาทเลยนะครับ จากนี้ไปนะฮะ โอ้โห <laughs> เอาไหมกล้าเสี่ยงกันไหมครับ <laughs> ผมไม่มีนะผมไม่มีนะตอนนี้ นี่เป็นกราฟ week ครับคือถ้าวัดเป้าตามแบบทฤษฎีจ๋านะโหนะ จากนี้ไปเนาะเจ็ดเก้าศูนย์บวกอีกห้าร้อยครับอะไรพันกว่าบาทเลยนะ <laughs> ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อ ไม่ค่อยเป้าราคานะ บี บี แอล บางกอกแบงค์ครับ เป็นไงอ๋อสวยนะเนี่ยบางกอกแบงค์นะฮะเนี่ย ฐานราคานี่ฐานราคายังยังเป็นช่วงต้นอยู่นะครับหนึ่งหนึ่งนะ สองนะ แล้วก็ คือถ้า ถ้าเรามองว่ามันจะกลับไปที่เดิมนะก็ สองร้อยสิบสี่ ครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ก็อีกร้อยบาทเลยนะ ถ้ามันจะกลับไปนะ โอ้โหอีกร้อยบาทนี่กำไร ผมว่าสร้างเศรษฐีเลยนะครับเนี่ย ถ้ามันไปจริงนะ เพราะว่า high เดิมมันใน high เดิมเลยนะ high เดิมอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้านู่นนะครับ ตอนนี้ราคาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ แต่มันจะไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ซี พี แอล ซี พี แอล นี่มาเหรอ ซี พี แอล เป็นไง โอ้ อ๋อ เป็นลักษณะของการ flat base ครับ จากฐานราคาข้างล่างอะเนาะ แกว่งแรงมันเนาะ ข้ามตรงนี้ได้ครับ เอ้ายังนะครับ ยังไม่ใช่ฐานใหญ่นะ ข้ามฐานเล็กนี้ได้ครับ ห้าสอง week high นี้ได้เนาะ เออ ก็จะมี demand มันดีนะว่าไหม ปึ้ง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  โอ้ไม่เร็วไม่เร็วเลยครับ ไม่เร็วเลย เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะเหมือนกันตอนนี้ครับ แต่เทียบไปดีนะคือถ้ามองในแง่ดี เอ้ยดี มันดีมาน่าสนใจว่าแต่เออตรงนี้ก็คล้ายเหมือนกันนะ <laughs> ดันไปแล้วโดนเทขายมานะ ดังนั้นเนี่ยผมว่า แหม การขายในกรอบก็ยังคงเป็นอะไรที่น่าจะ safe กว่านะฮะ บีกริมกี้ดูไปอย่างดูแล้วเนาะบีกริมกี้เนาะ ออร่าครับออร่าหุ้นเข้าใหม่นะออร่า ออร่าออโรรา ออร่าเป็นไงเอ่ย โอ้ my god ออร่าเขากลับกราฟ day นะครับ กราฟ day เป็นไง โอ้โหครับ จากเท่าไหร่เนี่ยต่ำสุด สิบสาม ครับ ตอนนี้ไปที่ สิบเก้า แล้วครับ โอ้ สวยนะครับ เป็นลักษณะของฐานราคาเบื้องต้นครับเนี่ยทำเนี่ยนะขึ้นไปแล้วกันเนี่ยตรงนี้ขึ้นไป เป้าก็คงแบบประมาณนี้จากนี้ขึ้นไปครับ เท่าไหร่เนี่ย เอ่อ สิ สามจุดเจ็ด ถึง สิบหกจุดเก้า ตีสักสามบาทนะ อ่ะก็ถึงนั่นนี่หว่านะฮะ ไม่รู้เหมือนกันผมก็เดาไปรั่วครับผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบเทรดหุ้นตามวัดเป้าเท่าไหร่ ซี อาร์ ซี ครับ ซี อาร์ ซี Central Retail ครับโอ้โหฮะ โอ้โหนะฮะ จัดไปครับจัดไป อ่ากราฟ week นี่เป็นไง นี่ครับ กราฟ week ครับโอ้โห ถ้าใครสังเกตเห็นนะครับ ผมว่า น่าจะได้กำไรนะ ผมเป็นคนหนึ่งครับที่มีครับ <laughs> นี่ครับผมซื้อครั้งแรกนี่ครับโดนครับตัดขาดทุนแต่ครั้งที่สองผมก็มาเข้าอีกครั้งหนึ่งครับโซนนี้พอดีครับโซนนี้แหละประมาณโซนนี้แล้วก็ซื้อเพิ่มเนี่ย ไปต่อครับก็จัดว่าเออน่าสนใจตัวนี้นะฮะ ดับเบิลยู เอช เอ ครับ เอช เอ Corporation นะครับ ก็เป็นการฟื้นจากฐานราคาที่เป็นลักษณะของอะไรดี ไม่รู้เหมือนกันนะฐานราคาข้างล่างแล้วกันนะ <laughs> ผมเคยมีนะครับผมมีตรงเนี้ย แล้วก็ ตัดขาดทุนไหมครับ เพราะมันข้ามได้นี่ไงเห็นครับข้ามนี้ได้นี้ได้เนี่ยแล้วเนี่ย แต่มันก็โดนเทขายมาก็ต้องยอมไหมครับ จากนั้นก็ไม่ดูครับแล้วมันก็ไปต่อครับก็เป็นอะไรที่โอเค ยอมไปว่าเราคิดผิดครับ นี่แหละครับการบริหารความเสี่ยงมันก็มีข้อเสียนี่แหละคือการตัดขาดทุนก็ทำให้เราพลาดครับแต่ว่าถึงนั้นเนี่ย มันก็ช่วยนะช่วยให้เราสามารถที่จะรักษาผลประโยชน์เราได้ครับอย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนมากครับอาจจะเสียหน้านิดหน่อยครับตอนที่ คัดแล้วมันเด้งอ่ะเนาะกลับไปใหม่ได้ นี่เป็นไทยคอมครับไทยคมก็มาใหม่เหมือนกันนะ ไม่แน่นะครับหุ้นประเภทนี้ที่มันใกล้เลือกตั้งนะเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกันนะหุ้นของใครของใครนะครับ เอ่อ บี อี เอ็ม ผมจะเลือกหุ้นที่ บี เอ็ม ก็ เป็นการฟื้นแบบ round bottom นะครับนะครับว่าฟื้นจากก้นวันนี้ขึ้นมาได้เนาะ แต่แกว่งโหดเหลือเกินครับคุณพี่เนี่ยประมาณนี้เออเนี่ยผมว่า ระดับนี้ก็ยังคงมีนัยสำคัญยังคงน่าซื้ออยู่นะผมว่านะโซนนี้นะ โซนตรงนี้ แต่อย่าเชื่อผมนะผมเองก็ไม่ได้แม่นยำอะไรมากมายครับนะถ้าเชื่อผมแล้วซื้อแบบมั่วก็อาจจะพังก็ได้นะผมแค่ตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะ เอส เค วาย อย่าซื้อหุ้นอย่ามาเล่นหุ้นในแบบคนคนผีพนันนะครับไม่รอดหรอกครับนะถ้าคุณมาเป็นผีพนันนะสกายครับสกายโอ้สกายเป็นหุ้นที่ไม่เลวเลยนะ คุณดูสินี่ฮะนี่เป็นการขึ้นรอบแรกนะ จากนั้นก็ทำฐานราคากว้างเลยครับฐานราคากว้างเนาะ ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยตั้งแต่ เอ่อหนึ่งแปดอะปีหนึ่งแปดครับ ตอนนี้ปีสองสามครับห้าปีครับคนถ้าคนติดดอยนะห้าปีนะ ใกล้แล้วไหมเนี่ยใกล้จะรอดแล้วไหมเนี่ยโอ้เนี่ย <laughs> ก็ไม่แน่นะครับ volume เข้าสวยมากเลยนะ เออไม่แน่เหมือนสกาย ห้าสอง week high ครับตรงนี้นะ แต่ว่า ดอยก็ไกลอยู่เนาะก็ไม่ไกลแล้วก็ดอยเดิม อ่าประมาณเท่าไหร่เนี่ยสิบแปดครับตอนนี้สิบสี่เองใกล้หลุดดอยมั่งนะ เฮ้ยมีโมชินะหุ้นเข้าใหม่โมชิ M O H H I เออกราฟนี้เป็นกราฟของ Trading View นะครับ Trading View อู้โมชิก็ไม่เร็วนะดูกราฟ Day นะครับ กราฟ Day เป็นไงเอ่ย โอ้ก็ไม่เร็วครับเนี่ยฮะ แต่มันทำไมไส้มันทิ้งยาวนี้จัง กลัวจังเลย มีคนขายมีคนขายนะครับขึ้นไม่ได้ครับมีคนเทขายเทขายเนี่ยไม่รู้ว่า ราคาราคา ไอ พี โอ เท่าไหร่นะแต่น่าน่าน่าจะได้กำไรแหละแต่ทำไมมีคนเทขายจังเลย ถือว่าเป็นหุ้นเข้าใหม่ ไอ พี โอ อีกตัวหนึ่งที่มี มีความแข็งแรงชัดเจนเลยนะครับ เอา เอ ยู ก็มีนะ A เดี๋ยว เอ ยู เอ ยู เอ ยู after you นะครับเป็นไงบ้าง เออไม่เลวนะ after you เดี๋ยวนะ ก็เป็นการขึ้นมาแล้วสร้างฐานนะฮะสร้างฐานแบบนี้แกว่งแบบ วี ซี พี ก็ได้นะหรือจะเรียกเป็น Wyckoff ก็ได้ครับตรงนี้นะแล้วก็เออไปต่อได้ดีนะ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยจะไปต่อไหมเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แต่มันก็มีพลังใช้ได้อยู่เนาะ เบาบางเบาบาง พี อาร์ ไอ ครับ พี อาร์ ไอ ผมจะเลือกดูเฉพาะตัวที่เอ้ยเอ้ย Primo Service นี่ก็เป็นหุ้นเข้าใหม่เลยเนี่ย โอ้ขึ้นแบบโอ้ขึ้นแบบนี้ทำไมน่ากลัวจัง ขึ้นแบบนี้ครับดันขึ้นไปแล้วก็มีการแกว่งแล้วก็มีการโดนเทขายในช่วง นี้อย่างหนักหน่วงเลยครับ สำหรับผมนะ ผมมองว่ามันอาจจะมีโอกาสจบก็ได้นะเนี่ยแต่ว่า มันก็ มีสองช้อยนะคือ มันอาจจะขึ้นเทขายและขึ้นอย่างนี้ก็ได้ครับสะสมนะ หรือว่า มันอาจจะขึ้นแล้วก็จบไปเลยก็ได้ไม่แน่เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าแบบนี้มันก็ ถ้าคุณจะซื้อคุณต้องซื้อแล้วก็ stop loss ตรงนี้ครับระดับ low เนี่ย คุ้มไหม ความเสี่ยงคุ้มไหมถ้ามันจะไปต่อ แล้วถ้ามันไปต่อคุณก็ยก stop loss วางเนี่ยฮะวางไปเรื่อยครับที่ก้นที่ก้นไปเรื่อยครับตรงนี้น่าจะดีกว่าเนาะ เอ่ออะไรอีก เอ่อ แอล เอช เหรอ แอล เอช นี่เป็นหุ้นที่ติด ห้าสิบสอง Week High นะครับ ที่ ผมได้จาก notification ของ อะไรเนี่ย S Pen นะครับ for for browser S Pen for mobile นะครับ ก็ นี่เป็น แอล เอช Graph Day นะครับ ก็สวยดีเนาะ ดูกราฟ week นี่เป็นไง กราฟ week โอ้ เดี๋ยวนะ ก็ไม่รู้สิ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับผมว่านะ ดูอีกสักตัวสองตัวแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันสิบนาทีแล้ว เอา เอ็น เอส ไอ เอ็น เอส ไอ เป็นยังไงเอ่ย อืม ก็ มีการฝึกนี่กราฟอะไรกราฟ week นะฮะ ก็มีการเออสังเกตมาว่ามันมีการค่อนข้างเคารพเส้นค่าเฉลี่ย สามสิบ week อยู่นะ ไม่แน่นะครับ อาจจะไปต่อได้นะ ซื้อแล้ว stop loss มาโซนนี้นะ เอ่อ อีกตัวโชติแล้วกัน โชติ พวกนี้เป็นหุ้นสภาพคล่องต่ำนะ โชติ เออ ก็ แกว่งขึ้นนะครับ เพราะหุ้นสภาพคล่องต่ำนี่ วี ไอ เขาน่าจะชอบนะ <laughs> วี ไอ เขาเขาที่ ดูดูพื้นฐานดูงบเป็นเนี่ยเขาอาจจะซื้อได้ถูกนะ แต่ว่าผมไม่กล้าครับ ผมสายเทคนิคแล้วกลัวมันแกว่งเนี่ยแล้วโดน stop แล้วมันมันมันไม่คุ้มอ่ะเนาะ นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ผมเอามาแชร์ท่านได้ชมละกันว่างๆนะครับ ก็ทำกราฟ เปิดกราฟชวนท่านดูแล้วกันเนาะ เป็นข้อมูลดิบนะครับ เป็นข้อมูลที่ชวนท่านดูเฉยๆนะ ท่านต้องไป คำนวณด้วยครับว่าเออ ถ้าคุณจะซื้อเนี่ยมันมีขนาด risk reward แค่ไหน แล้วก็มันคุ้มค่าต่อการลงทุนไหมนะครับ ก็เท่านี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดี เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ